จ๋าครับลูกครับครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
นี่เสียงดังฟังชัดเหลือเกิน
ครับ
นะฮะอ่ะวันนี้ครับได้มาเจอรถ Hyundai PALISADE ละ
ครับ
รู้สึกไงบ้างพี่เผือก
คือตั้งแต่มีลูกครับตั้งแต่มีลูกเนี่ยครับ การซื้อรถคันหนึ่งมันมันไม่ใช่ความต้องการของเราคนเดียวอีกต่อไปแล้วครับผมมันเป็นความต้องการของภรรยาด้วยแล้วก็
อ่าต้องลงมติกันในบ้าน
ใช่ครับ มันก็เลยต้องหารถที่มันเป็นคำตอบของทุกคนในบ้าน
ครับผม
ก็ต้องดูละเอียดนิดนึงครับ
อืม
คือส่วนตัวผมเนี่ยจะขับเป็นแนวแบบ SUV อยู่แล้ว ผมเคยไปขับรถเล็ก
อืม
ๆ แล้วมันรู้สึกไม่ใช่เลย จะขึ้นจะลงมันไม่ใช่เราเลย
อ่า นี่ก็เห็นด้วยผมก็ตามพี่ในรายการเพราะโลกนี้ไม่มี
ครับ
GPS ตลอด
ใช่ใช่
พี่จะขับแต่ SUV
ครับแต่แต่ชีวิตจริงควรมีนะฮะ GPS ควรมีควรมีฮะ
มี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 คันนี้ก็สามารถที่จะใส่เอ่อตัว
ใช่
Apple Pay Apple CarPlay ได้นะแล้วก็ตัว
ครับ ครับ
Android ก็สามารถใส่ได้อัตโนมัติเลยใช้งานง่าย
ใช่ครับ คือคันนี้มันเป็นคำตอบของเราสองคนได้ คือผมก็ยังได้รถ SUV ที่ขนาดกำลังดี
ครับผม
สำหรับผมไม่ถึงขนาดต้องเป็นแบบรถใหญ่รถอะไร ซึ่ง
อืม
เราเราเราบางทีเราไปคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราคนขับรถหรือเปล่าใช่ไหมฮะเราเราก็มาอย่างเงี้ยมันเหมาะกับเรามากกว่า
ครับผม อย่างเงี้ย ลงมายังดูรู้ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเออ
เปิดไปให้บอกอ้าวพี่เผือกอะไรเงี้ยเออ แต่ว่ามันต้องจุของจุอะไรสำหรับภรรยาแล้วก็ลูกได้ด้วย
เออ งั้นต้องให้ภรรยาเล่าหน่อยฮะพี่
ครับ
ได้ค่ะ
จ๋าครับ ทำไมทำไมพี่เบือกเขา mention ว่าเราต้องจุของจุของพี่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วฮะ
ครับ
คือปกติก็เป็นคนของเยอะอยู่แล้วไงคะพอยิ่งเรามีลูกก็มีของเขาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วบางทีเราจะไปต่างจังหวัดกันก็รู้สึกว่าเหมือนย้ายบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
เขาก็เอาไปทุกอย่างฮะ
ประมาณเนี้ย
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกนะครับ
อ่าฮะ
เครื่องล้างขวดนมเอ่อบางทีเอ่อกระติกต้มน้ำอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปหมดฮะ
ครับผม อ่าฮะ โรงแรมไม่มีเดี๋ยวพี่ไม่เช็คหน่อย
เผื่อไว้
คือ accident accident
ครับ ของเต็มรถไปหมดฮะ
อ้าวอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อืม
capacity หรือว่าความจุเลยนะ
ใช่
เท่าที่วีทราบมาเนี่ยคือเบาะนะฮะ โดยเฉพาะเบาะตอนที่
ฮะ
3 ตอนหลังอ่ะถ้าพี่เผือกพี่ลูกจ๋าเนี่ยพับเบาะนะ
ครับ อ่า
สามารถที่จะจุจาก 300 กว่าลิตรเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็น 700 กับอีก 4 ลิตรได้พี่
วันนี้ดีเลยฮะ
เกิน 2 เท่าอ่ะแค่พับเอา
กระโปรงกระเป๋านี่บางทีไปกันก็สองสามใบแล้วขนาดไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันต้องการแล้วก็ส่วนตัวผมยังไงก็แล้วแต่นะดูรถมันต้องยังต้องสวยอะครับ
เออ ใช่ ครับ ต้องสวยอยู่เนาะ
เราก็เน้นดีไซน์ด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ล้อเป็นไงล้อ
เหมาะ ล้อที่ชอบมากน้องรุ้ชอบอะไรสุดใน Palisade ครับ
ชอบอะไรครับ
หรอ
นี่โอ้โห
นี่เขาชอบเขาชอบวิวมาก
อ้าว
ครับ
แปลว่าการตัดสินใจนี่คือเราต้องดูจากหลาย ๆ อย่างประกอบร่วมกันแต่ว่าตอบโจทย์ในทุก
ใช่ ใช่
ๆ ฟังก์ชันของคันนี้เลย
เอา เอาง่ายๆว่ามันยังต้องเป็นรถครอบครัวที่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่สวยสำหรับการขับไป act ของเราคนเดียวเวลา
ครับผม
เวลาเราไปออกกงออกกองอะไรลงจากรถไปเนี่ยอุ้ยรถพี่เออ
เออเออเออ ยืด ยืดได้
สวยอะพี่อะไร เออ
ให้คนมาถาม
ใช่ครับ
ทักมาถามนะ
ใช่ครับ
สุดท้ายครับให้พี่เผือกพี่จ๋าได้ฝากอะไรหน่อยเผื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ใน
ครับ
EMSPHERE ของเราตรงนี้ใกล้ๆกับฮุนไดบูธของเราตรงนี้แล้วอยากจะเข้ามาสัมผัส
ครับ ครับ
อยากชวนเขามาเป็นครอบครัว Hyundai PALISADE ยังไงบ้างครับเชิญครับ
ผมว่าต้องเข้ามาลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ คันนี้ภายนอกสวยมาก แต่ว่าข้างในก็สวยมากเช่นกัน ลองมานั่งดูก่อน แล้วก็ตัวเบาะหนังสีขาวเนี่ยโดนใจผมมากไอ้พวกคอนโซลหน้าที่เป็นไม้สีอ่อนๆอย่างเงี้ยโอ้โหสวยจริงๆฮะ ก็ลองมาทดสอบดูแล้วกันครับวันนี้ครับ
ครับ
คุณได้อะไรลูก
คุณได้อะไรครับ
PALISADE
พิเศษจากประเทศอะไรลูก
ก็ก็เกาหลีมาไงทำไมต้องไม่รู้อ่ะ
นี่น้องเกาหลีนี่안녕하 세요 เลยทุกคนครับปรบมือให้กับเราลูกครับด้วยนะฮะ
ครับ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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อนาคตช่วยขายได้เต็มที่.